โรงเรียนบ้านพุน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ สองห้าศูนย์ หมู่ที่สี่ ตำบลสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บริหารงานโดย นายดิลกยี่รง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพุน้อย นางรัชนีเสือเหลือง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นายสมคิดลุ่งมณี หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางเจริญศรีพันเพียร หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ และนายฉัตรชัยดวงศิริ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน มีนักเรียนจำนวน สามร้อยหนึ่ง คน โดยแบ่งเป็นระดับชั้นประถมวัย เจ็ดสิบสาม คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน เก้าสิบสาม คน การดำเนินงานการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้สถานศึกษาและผู้เรียนมีคุณภาพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เกิดนวัตกรรมและวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ สะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิผลของผู้บริหารสถานศึกษา ครูและผู้เรียนที่มีคุณภาพและได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน โดยมีการบริหารจัดการสถานศึกษาแบ่งเป็น ห้า องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนบ้านพุน้อย มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพที่เป็นไปตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด รวมทั้งมีการดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน เพื่อยกระดับคุณภาพตามเป้าหมายความสำเร็จและเป้าประสงค์ ด้านคุณภาพการจัดการศึกษา และบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทาง การพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพุน้อยได้นำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษามาเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยนำมาบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษา และความโดดเด่นของสถานศึกษา ตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน สถานศึกษามีการนำผลการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอก มาตรฐานนโยบายต่างๆ ทั้งระดับชาติและหน่วยงานต้นสังกัด มากำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จรายปี ที่ท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา เป้าหมายในการจัดการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และปฏิทินการปฏิบัติงานของสถานศึกษาที่ชัดเจน สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย สถานศึกษา มีการทบทวนปรับเปลี่ยนค่าเป้าหมาย คุณภาพในการศึกษาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม โดยคำนึงถึงบริบทของชุมชน เอกลักษณ์ของสถานศึกษา และคุณภาพของผู้เรียนเป็นฐาน ในการกำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จของสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพุน้อย มีการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบพุน้อยโมเดล มาเป็นหลักในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการสร้างความเข้าใจ และความตระหนักเกี่ยวกับระบบการประกันคุณภาพภายใน ให้เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากร ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตามกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อการกำหนดเป้าหมาย ด้านการจัดการเรียนการสอนอย่างแท้จริง มีการหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากเป้าหมายของโรงเรียน โดยการนำประสบการณ์จากการทำงานของครู แลกเปลี่ยนร่วมกัน พร้อมทั้งกำหนดแนวทางปฏิบัติงานที่ชัดเจน นำไปสู่การปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาการจัดการเรียนการสอน มีการทบทวนผลการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ เรียนรู้จากการปฏิบัติงานจากสภาพจริงของเพื่อนร่วมงาน สร้างเครือข่ายจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน โรงเรียนมีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีอย่างต่อเนื่อง โดยมีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน และจัดสรรทรัพยากรต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งรายงานความก้าวหน้าในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ ตามมาตรฐาน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับรูปแบบและกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพุน้อย มีระบบการประเมินคุณภาพภายในที่มีคุณภาพ เน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา มีการใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย มีความทันสมัย มีความรวดเร็วในการใช้งาน มีการวัดและการประเมินอย่างเป็นระบบ น่าเชื่อถือ สามารถนำไปเป็นแบบอย่าง โดยมีระบบข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับสภาพจริง ในการประเมินระบบการประกันคุณภาพ พร้อมทั้งรายงานผลการประเมินตนเอง ให้หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ด้วยวิธีการและช่องทางที่หลากหลาย เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ ติ๊กต็อก ยูทูบ และมีการนำผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา มาปรับปรุงและพัฒนาระบบการประเมินคุณภาพภายใน โดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัย ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ และการศึกษา เพื่อเป็นฐานในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ โรงเรียนบ้านพุน้อยมีผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาในภาพรวมทั้งระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในระดับดีเลิศย้อนหลัง สาม ปีการศึกษา ได้รับรางวัลจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลครูผู้สอนดีเด่น โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในสถานศึกษา ผ่านโปรแกรมพัฒนาครูเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรม สปท ระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้รับรางวัลจากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ชนะเลิศ การแข่งขันผูกเงื่อน เดินทรงตัว และโยนบอล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเล่านิทานสตอรี่เทลลิ่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ชนะเลิศการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลชนะเลิศการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลชนะเลิศการแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันตำน้ำพริกผักสด เครื่องเคียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านพุน้อย มีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจของสถานศึกษาที่ชัดเจน เป็นรูปธรรม และสามารถนำไปปรับใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้จริง มีการบริหารและจัดการอย่างเป็นระบบ โดยการสร้างนวัตกรรมรูปแบบการบริหารงาน โดยใช้พุน้อยโมเดล เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการศึกษา มีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารงานที่ชัดเจน ใช้ยุทธศาสตร์ในการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีการแบ่งฝ่ายการทำงานอย่างเป็นระบบ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีคู่มือและแนวทางการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีการสร้างทีมงานคุณภาพที่สามารถบริหารจัดการ กระตุ้น สนับสนุน ส่งเสริมให้บุคลากรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายในที่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาที่ยั่งยืน มีการนิเทศกำกับติดตาม วางแผน และประเมินผลงานของสถานศึกษา โดยวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน จุดที่ควรพัฒนาในรอบปีการศึกษา และมีการดำเนินงานเป็นระบบคุณภาพ ตามวงจร พี ดี ซี เอ ก่อให้เกิดนวัตกรรมในการทำงานของโรงเรียน มีการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาตามกรอบมาตรฐานในทุกองค์ประกอบให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้สถานศึกษามีความเข้มแข็ง ส่งผลตรงต่อคุณภาพของผู้เรียน และมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการให้ประสบผลสำเร็จ โดยผ่านความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อให้การจัดการศึกษาเกิดคุณภาพและประสิทธิภาพ และเพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอขอบคุณ คณะกรรมการการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA AWARD เป็นอย่างสูง ขอขอบคุณค่ะ